สวัสดีครับ ผมแน็กมอเตอร์คอร์ส วันนี้เรามาอยู่ที่ งานผาขาวเอ็นดูโรนะครับ ตั้งแต่ผมนั่งดูรถมานี่เห็น YZ เห็น YZ แค่คันเดียวนะครับ ส่วนมากจะเป็น CRF นี่มาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะครับบรรยากาศงาน เห็น YZ อยู่คันเดียวนะครับ นอกนั้นจะเป็น CRF แล้วก็ WR นะครับผม นี่บรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศน่าขับรถมากเลยไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่ฝนนะครับผม นี่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆนั่งดูรถชิวๆครับผม เป็นอะไรที่ ฟินอะเพลินอะ อย่างเพลินเลยอะ บอกเลยจังหวะนี้ ไม่ได้ขี่ก็อร่อยครับผม ไม่ขี่ก็อร่อย มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆงานนี้มาเรื่อยๆคนเยอะนะ คนเยอะเลย CRF ส่วนมากจะเป็น CRF นะครับผม CRF อันนี้ KLX CRF มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เป็นงานมิทติ้งของเรานะครับผม ผาขาวอินดูโร ผาขาวอินดูโรนะครับร้านค้าร้านขายก็มี ร้านขายมาเรื่อยๆนะครับ อาโซน่า KTM